เนี่ย
ครับ
มันจะมีความแห้งๆบางอย่าง
อา เข้าใจ
เหมือนเวลาเราเราร้องเพลงอะครับ
อะฮะ
ทีมงานทุกคนก็จะนั่งตั้งใจทำงานของเขาไปเรื่องไฟล์เสียงไฟล์ภาพอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเราอยู่ต่อหน้าแฟนๆก็จะมีคนเฮพร้อมกับเรา
อาๆๆอา อา อืมมีรีแอกมีอะไรแบบนี้
มีคนร้องเพลงไปพร้อมกับเรามี hype พร้อมกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื ม ๆ ๆ ก็เป็นบรรยากาศที่หลาย ๆ คนคงคิดถึงอะนะ โดยเฉพาะศิลปินวงดนตรี
ใช่ใช่
หรือนักดนตรีต่าง ๆ ทีนี้มาถึงซิงเกิลนี้มันมีความพิเศษหลายอย่างใช่ไหมครับในเพลงเพลงนี้
ครับ
มิวเล่าให้ฟังหน่อยครับ มันมีอะไรที่พิเศษบ้าง
สำหรับ สำหรับซิงเกิลนี้เนี่ยครับผมก็ได้แซมคิมครับเป็นศิลปินเกาหลีนะครับผมมาทั้ง
อืม ครับผม
produce ให้มาเป็น vocal director ให้แล้วก็มามา
อา
featuring ให้ในเพลงด้วยครับผม
อืม
ก็เป็นเพลงที่ผมใช้เวลาอัดสามวันเลยครับ
เขาบอกว่าโหดสุด
โหดสุดเลยเพลงนี้โหดมากจริงๆใช่ครับผมด้วยความที่แซมเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดมากๆด้วยครับ
ตั้งแต่เคยทำเพลงมาใช่ไหม? อืม
ก็เลยแบบโอ้โหเต็มที่เลยสามวัน
คือเขาบอกว่า มิวเองก็ชื่นชมแซมคิมอยู่แล้ว
ใช่ครับชอบชอบเพลงเขาจากเวลาดูซีรีส์เกาหลีด้วยแล้วก็ชอบผลงานเพลงของเขาที่เป็นของเขาเองด้วยอยู่แล้วครับผม
อา ๆ อาๆ เขามีอะไรที่มันโดดเด่นจนแบบว่าเป็น เป็น เป็นศิลปินในดวงใจเรา
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้เจ๋งมากๆคือทำดนตรีที่ยากให้มาฟังง่ายได้คือถ้าคุณมองสามารถมองลึกลงไปอะจะเห็นว่าแบบโอ๊ยฟังสบายมากเลยเพลงแต่ถ้ามอง
แซมคิม อืม อืม ครับ อืม
detail ปุ๊บเฮ้ย detail มันยากมากเลยนะในการที่ให้ได้เพลงเพลงนี้มา
อ๋อ อืม ฟังเหมือนง่าย
ใช่ครับ
ฟังเข้าถึงคนได้หมู่มากง่าย ๆ แต่จริง ๆ แล้ววิธีการทำยากเย็น
ใช่
แล้วก็
ใช่ครับผม
แล้วก็ไปดีลเขามายังไงครับ ไปติดต่อได้ตัวแซมคิมมา มา มายังไง
ครับพอพอเราสนใจในในในตัวแซมใช่ไหมครับผมก็เลยแบบให้ทาง
ครับ
agent เนี่ยติดต่อไปว่าเอ้ย
อืม
ทางค่ายเขาสนใจไหมที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับเราภายในปีนี้
อืม ครับ
ซึ่งการติดต่อเนี้ยเริ่มตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วครับผม
อ๋อ
แล้วเพิ่งมาได้ได้เริ่มทำกันประมาณช่วงกลางปีครับ
โอ้โฮ ก็ใช้เวลาพอสมควร
ใช้เวลาใช้เวลาครับผม
อืม ขั้นตอนพอเราเริ่มกะ เริ่มทำงานกันเป็นไงบ้าง แซมคิมที่เรา ที่เราฟังเพลงกับแซมคิมที่เราทำงานด้วยแตกต่างกันไงบ้าง?
โห ตัวจริง nice มากๆ เป็นคนที่ nice มากแล้วก็น่าน่ารักมากๆเลยครับเป็นคนแบบทุ่มเทกับการทำงานมากจริงๆ
อ๋อ ครับ อืม
คือต้องเล่าก่อนว่าตอนที่ได้ draft มาจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาครับผม
ครับ ครับ
แต่ว่าใช้เวลาสองเดือนในการ Final Draft
อืม
คือเราบอกว่าเราชอบมากเลยแซมชอบเวอร์ชันนี้มาก
อืม
แซมก็บอกว่าเอ้ยมันยังได้อีก
ได้อีกอา
ได้อีกแซมก็จะไปไป develop มา
อา
แล้วก็เป็นเป็นเพลงเนี้ยเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เป็นแนวเป็นแนวดนตรีแบบอ่ะตอนแรกอาจจะเป็น ballad
อะฮะ
ทำมาใหม่ปุ๊บเป็นฟัง
อา
ผมลองเนี้ยชอบไหมโอ้แซมชอบแบบแรกอ่ะโอเคได้เดี๋ยวเราไปแก้มาให้อีกแก้มาเป็น
อา
อาร์ แอนด์ บี เฮ้ยแซมเราชอบแบบแรก
อา
<laughs> ยังแก้ไปเรื่อยๆจนทำไปสองเดือนบอกแซมมันจะต้องอ่านแล้วต้องโจทย์แล้ว
<laughs> เออ ๆ ต้องพอแล้วต้องพอแล้ว
<laughs> พอแล้วก่อน
แล้วสรุปแล้วก็ ร เราเลือกแบบแรกนั่นแหละ หรือเปล่า?
ประมาณแบบมันน่าจะประมาณช่วงสองสามอันแรกอะประมาณนี้ครับผม
อืม ๆ ก็เป็น draft แรก ๆ ที่ทำกันจริง
เป็นดาวดาวแรกๆโหยเป็นสิบเลยครับ
ๆ แล้วมีกี่ draft อะครับ จำได้ไหมครับ? Draft เป็น สิบ เลยเหรอ?
เป็นสิบเลยครับเยอะมากๆครับ
อื้อฮือ แกคงว่างอะเนาะ แซมคิม
<laughs> ตั้งทุ่มเท
<laughs> แล้วก็ต้องไป แล้วได้เจอ ได้เจอกับแซมก็ตอนช่วงบันทึกเสียงเลยเปล่าครับ หรือว่าช่วงที่
ก็
ที่แล แลกเปลี่ยนคุยงานกันก็ได้เจอกันบ้าง
ได้คือได้เจอผ่านวิดีโอคอลครับผมตั้งแต่แบบช่วงการประชุมรอรับ
อืม
feedback อะไรประมาณนี้ครับผมจนถึงวันที่อัดจริงก็แซมก็คอยมอนิเตอร์ตลอดก็ตั้งเนี่ยตั้งเป็นหน้าแซมแล้วผมก็อัดเสียงแล้วก็เข้าคอมเขาที่นู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ โอ้โฮ ก็เป็นการ การทำงานแบบออนไลน์ทั้งหมดเลย
ใช่เป็นออนไลน์หมดเลยครับผม
โดยไม่ได้เจอ เจอหน้าค่าตากันจริง ๆ เลย
ใช่เพราะโควิดเลยไม่ได้ไปเลยครับ
ปรากฏว่าคนที่เราเจอในจอนั้นไม่ใช่แซมคิม เป็นใครก็ไม่รู้ <laughs> อำเล่น
<laughs>
อำเล่น โอเค แล้วก็เพลงนี้ที่บอกว่ามันยากมากตั้งแต่เคยอัดเสียงมา ไอ้ความยากนี่มันคืออะไรบ้างครับมิว
สำหรับผมมันจะเป็นเรื่องช่องเสียงครับเพราะว่าไอ้ตัวเพลงเนี้ยแซมดีไซน์มาให้ตัวเสียงจะมีแบบเป็นความลมๆหน่อยแต่ว่าเสียงอยู่ในช่วง
อืม อืม
mix คือแบบก้ำกึ่งระหว่างเสียงพูดปกติกับเสียง head voice
อืม อืม
มันอยู่ตรงกลางที่แบบเราไม่รู้ว่าควรจะไปต่ำหรือไปสูงดีแต่เราต้องคุมตรงนี้เอาไว้แล้วเป็นเสียงลมด้วยเลยครับมันก็เลยยากมากในการที่จะจะ
อื ม ๆ อืม
maintain จะรักษาไอ้ตรงเสียงเนี้ยไว้ตลอดทั้งเพลง
อืม
ตอนวันที่อัดกับแซมวันวันแรกครับผมคือประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะเหมือนพอเราใช้ช่องเสียงนี้แล้วยังไม่ค่อยชินอะเสียงมันแหบ
ครับ อืม
แซมเลยบอกว่าเหมือนถ้าอัดต่อไปมันเหมือนฝืนแล้วมันเหมือนแบบ
อืม
ก็เราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะเลยแบบขอยกเลิกแล้วกันแล้วแบบ
ครับ อืม
หาวันอัดใหม่ดีกว่าจะได้แบบ safety กับเรื่องเรื่องเสียงเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อย
ใช้เวลานานครับ
แล้วช่วงที่ คือเพลงเนี้ยแซมเขาทำทั้งหมดเลยใช่ไหม เขียนเพลงนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ครับ
เรา เขาเอาเรื่องราวจากเราไปเขียน หรือว่าเขามีเพลงแล้วก็มาบอกว่ามิวร้องเพลงนี้ เรื่องขั้นตอนมันเป็นยังไง
สำหรับคอนคอนเซปต์เพลงนี้ครับผมคือแบบโยนให้ทางแซมเลยคือบอกเลยว่าแบบชอบแบบชอบความเป็นแซมชอบสไตล์แซมมากลองลองแบบลองลองโยนมาเลยก็ได้
ครับ อืม อืมอืม อา
แล้วคือแซมก็บอกว่ามันมันมีเพลงหนึ่งที่เคยแต่งไว้ไม่ได้ใช้
ครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะก็คือเพลงนี้แหละครับคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนประมาณว่าประมาณตอนตีสี่ครึ่งที่เขาเล่านะครับตอนตีสี่ครึ่งแล้วเหมือนยังไม่หลับ
อืมอืม ครับ
แล้วก็เลยแบบนึกย้อนไปว่าทำไมถึงไม่หลับ
อืม
มันคือแบบ เขาคิดถึงใครบางคนอยู่ณโมเมนต์นั้น
อืม อืม
การคิดวนเวียนเนี่ยมันทำให้เรานอนไม่หลับ
อืม
แล้วก็เลยเอามาขยายต่อภายภายในเพลงให้มันเป็นมุมมองของความรัก
อา
คือคือการที่สำหรับเพลงนี้จะจะเล่าเรื่องการการที่เหมือนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องไปเจอใครคนที่เราชอบมากๆเราจะไปเดทกับเขา
อาๆ อา
แล้ววันนี้คือเราต้องเตรียมตัวแล้วคิดทุกอย่างไว้ในหัวเลยนอนไม่หลับ
อา ตื่นเต้น อะไรงี้
ตื่นเต้นแบบเฮ้ยไปเจอหน้าเขาจะต้องแต่งตัวยังไงดีนะ
อืม อื
เจอเขาครั้งแรกปุ๊บจะต้องพูดอะไรกับเขาบ้างสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในเพลงเพลงนี้ครับผม
อ ๆ ๆ อาๆๆๆอืม ตรงกับตัวจริงไหมอะ ตัวจริงเวลาจะนัดสาวตื่นเต้นงี้ไหม?
ก็เป็นคนขี้ตื่นเต้นนะครับ <laughs> <laughs> ก็เป็นคนที่เตรียมตัวเหมือนกันครับเป็นคนเตรียมตัว
อา
ก็จะชอบ
อา
เฮ้ย วันนี้จะต้องแต่งตัวยังไงนะ
อืม
จะต้องพูดยังไงกับเขา อะไรก็มีเหมือนกัน
อืม ๆ แล้วก็พอ พอแซมเขาส่งมาให้มิวก็ชอบเลยไหม เนื้อเพลงหรือว่าเรื่องราวต่าง ๆดนตรีต่าง
คือ
ๆ อะไรเงี้ย
สำหรับตัว ตัว ตัวเนื้อเพลงครับผม
อืม
ตอน ตอนแรกที่ขึ้นมายังเป็น draft อยู่
ครับ
คือเขาก็เอา เอาเพลง เพลงเก่าของเขาเนี่ยแหละ
อืม
ที่เหมือนใส่เนื้อเข้ามาภาย ภายในเพลงนี้ก่อนครับ
ครับ
แล้วเราค่อยมา dev develop ตัวเนื้อกันทีหลัง ให้มันเป็นอันนี้
อ๋อ
ตอนแรก Hook จะเป็น Hook ที่คล้าย ๆ เพลง Make Up ของเขา
ครับ
เป็นซิงเกิลเก่าของเขา อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใส่เข้ามาใน
ครับ
Hook แล้วมันค่อนข้างลงตัวมากเลยนะตอนแรกแต่ว่าก็ใช้ไม่ได้แหละ
อืม ๆ
เพราะว่ามันซ้ำกับเพลงเก่าเขา <chuckles>
อา ๆ ๆ คือการทำงานมันยากก็จริงอย่างที่มิวบอก แต่ว่าการทำงานมันก็ผ่านไปด้วยดี คือทำงานเข้าขากัน
ใช
กันเป็นอย่างดี
่ใช่ครับ ถึงแม้จะ โพ จะ process เยอะแล้วละเอียดมาก ๆ แต่ว่าก็ คือทางเขาน่ารักมาก ๆ ก็เลยแบบไปได้เรื่อย
อืม
ๆ ง่าย ๆ ครับ
ก็น่าเสียดายนิดหนึ่งเนาะ ทำงานกับคนที่ชอบ แต่ว่าไม่ได้เจอตัวกันแบบเป็น ๆเนาะ
จริง จริงมาก ๆเลยครับ
ได้เจอผ่านแค่ video conference อะไรแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวไว้ก็ต้องหาโอกาสทำ ทำกับแซมใหม่ จะทำกันอีก มีพรอเจกต์จะทำกับเขาต่อไหม?
ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสจะดีมาก ๆ เลยครับ แต่ก็คุยกันแล้วว่าถ้ามีโอกาสไปเกาหลีเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปกินหมูย่างเกาหลีกัน <laughs>
<laughs> แล้วก็อย่างเพลงเนี้ย ในเรื่องเนื้อเพลง เงี้ย อ่า เขาได้ รีเซิร์ช อะไรจากเราไหมครับ ในแซม แซมคิมเนี่ย
แซมได้เม ไปดูผลงานเก่า ๆ ของผมหมดเลยครับผม แล้วก็ดูว่าสไตล์การร้องของผมเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
คำที่เขาใช้อะควรจะเป็นคำแนวประมาณไหน
อาๆ
ก็เลยได้ คำแบบในเพลงนี้มาครับผม
อ๋อ เขาก็ทำการบ้านพอสมควรเนาะ
โอ้โฮ ทำเยอะเลยครับ
อืม ๆ ๆ การทำงานกับแซมคิมแตกต่างจาก เอางี้ว่าการทำงานครั้งเนี้ย นอกจากทำงานกันแบบไม่เจอตัวแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างไปจากการทำงานที่ผ่าน ๆ มาของมิวบ้างไหม?
ที่แตกต่างเหรอครับ ของ ของแซมเนี่ยจะเป็นคนที่ improvise เก่ง <chuckles>
อืม
คือหลาย ๆ อย่างที่ปรากฏอยู่ภายในเพลงครับผม
ครับ
บางทีเราได้โมเมนต์นั้นเลย
อ๋อ ณ เดี๋ยวนั้นเปลี่ยนกันณตอนนั้นเลยอืม
ณ ณเดี๋ยวนั้นเลยครับเปลี่ยน ณ ตอนนั้นเลยครับผมอย่าง อย่าง อย่างเช่น ถ้าทุกคนได้ ได้ฟังแล้วเนี่ย ตอนท่อนคอรัสสุดท้าย ท่อน Hook สุดท้ายเนี่ย
อืม ครับ
ที่เป็นเสียงคอรัสหลาย ๆ หลาย ๆ อัน
ครับ
คือคิดเดี๋ยวนั้นเลยครับผม
อ๋อ
ก็แซมก็ให้ผมอัดร้อง line คอรัสทุก line แล้วก็ใส่ยัดเข้าไปแล้วก็กลายเป็นแบบดู
อ๋อ อ้อ
อะคาเปลลาหน่อยอะไร
อื
ก็ค่อนข้างจะเต็มขึ้น
ม
ทำให้เต็มขึ้น
นี่ขนาดไม่เจอตัวกันนะ ถ้าเจอตัวกันสงสัยแบบว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้
โอ้โฮ มัน มันแน่ ๆเลยครับ <chuckles>
เยอะเลยเนาะ แล้วตัวเราเองพอเพลงนี้เสร็จเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับมิว ชอบพอใจกับมันมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง?
โอ้โฮ พอใจมาก ๆ ครับแล้วก็ตอนนั้นคืออยากปล่อยไว
อืม
ๆ มาก ๆ เลยครับผม จนพอวันที่
อืม
ยี่สิบ ปุ๊บก็ อ้อ โล่งใจได้ปล่อยแล้ว <chuckles>
อื ม ๆ ๆ แล้วแฟน ๆ เป็นไงบ้างครับ แฟน ๆ ตอดตอบรับเพลงนี้เป็นไงบ้าง?
แฟนๆแฟน ๆ ชอบมาก ๆ ครับ ทั้ง ทั้งตัวเพลงด้วย
อืม
แล้วก็ทั้งตัว
อืม
เอ็ม วี ด้วย
อืม
แล้วก็ชอบทั้งตัวสารที่มันสื่ออยู่ภายในนี้ด้วย
เนื้อหา
เนื้อหาภายในนั้นครับ รวม รวมทั้งเพลงนี้คือจังหวะเหมาะมาก ๆ ตอน ตอนแรกเราจะปล่อยช่วงตุลา อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าก็ต้องพูดตรง
ครับ
ๆ ว่าทำไม่ทัน <chuckles> ก็เลย
อา
เลตมาตอนธันวานี้
อา
ซึ่ง ดันเหมาะกับเทศกาลมาก
อ๋อ
ตัวเพลงตัว vibe ของเพลง ตัว groove ของเพลงมันเหมาะกับช่วงนี้มากๆ
อา
ก็ถือว่าโอ้โฮโชคดีมาก
อา ทุกอย่างที่แบบเลื่อน ๆ มากลายเป็นลงตัวเสียงั้น
ๆใช่กลายเป็นลงตัวมากๆครับ
แต่ว่าดนตรีนี่ก็ใช้บันทึกเสียงกันสด ๆ ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับผม
เล่นดนตรีสด ๆ กันหมดเลย อืม แล้วก็การทำงานครั้งนี้แซมเขา เขา เขา ส คืออะไรอะ เราได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานกับแซมคิมบ้าง เขาสอนอะไรเราบ้าง หรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม?
โอ้โฮ เรื่องการใช้เสียงเยอะมากๆครับ เพราะว่าเขาเป็น
อืม
vocal director เอง คือจะคอยบอกเลยว่า
อืม
คือแซมน่า คือน่า คือน่ารักมากตรง ตรงที่ทุก take ที่ยังไม่โอเค แซมจะคอมเมนต์บอกเลยครับ
ครับ
ว่า take หน้าเนี่ย you ต้องปรับอะไรยังไงบ้าง
อา
คือ คือไม่ใช่แบบเอาใหม่ take นี้ไม่โอเค
แต่แต่แต่ไม่ได้บอกอะไร
เอาใหม่ แต่ไม่ได้บอกอะไรเรา
อา
เราเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งแบบ
อา
เราก็ไม่รู้ผิดอะไรด้วย <chuckles>
อา เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องเอาใหม่ ใช่ไหม
ใช่ แต่แต่แซม
อันนี้เขาจะบอกเลยว่าต้องแก้ยังไงๆ
ใช่ครับผม
ๆ
take หน้า
อืม
you แบบขอลองเป็น เป็น breathy air หน่อยนะ มีเสียงลมๆหน่อยนะ
อืม
take หน้าเป็นอย่างงี้หน่อยนะ อะไรเงี้ยน่ารักมากๆ
อืม อืม ล แล้วพอเราต้องทำงาน พอรู้ว่าเราจะได้ทำงานกับแซมคิม คนโปรดของเราแล้วเนี่ย เราเตรียมตัวยังไงบ้างไหมครับ ต้องแบบว่า <tsk> ต้อง คือมันก็ต้องคงมีความตื่นเต้นส่วนหนึ่งอะนะ แล้วเราต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมที่จะ จะ ก่อนเข้าห้องอัด อย่างงี้ดีกว่า
อืมครับ
ต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างหรือเปล่า?
ก็คือตั้งแต่ได้ ได้ Final Draft มาก็ฝึกเยอะมากๆครับอย่างแรกคือต้องจำเมโลดี้ได้
อืม ครับ
จำ groove ของเพลงได้ จำ vibe ของเพลงมันได้ก่อน แล้วก็วอร์มครับผม ตอนก่อนเข้าห้องก็วอร์มแบบต้องให้พี่ๆมาช่วยวอร์มให้แล้วก่อนเข้าไปเจอแซมอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะแซมก็โหดเหมือนกัน <laughs> ใช่
อืม โหดใช่ไหม โหดก็คือว่าเขาเนี๊ยบ
เขาเขาเนียบมากครับ คือ คือสมัยนี้คือทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วแหละ มันมัน Melodyne ได้หรือ Auto-Tune ได้ แต่แซมคือจะไม่เลย
อืม ๆ
แซมคือต้องให้
อืม
pitch มันตรงตั้งแต่ตอนทุก take ที่ผมอัดเลย
อื
ต้องตรงในตอนนั้นเลยครับผม
ม อืม จะไม่มา จะไม่ จะ จะไม่ช่วยว่าง่าย
จะไม่ช่วย
ๆ
จะไม่แบบตื้อๆๆให้ไม่มี <chuckles>
ต้องทำให้ได้ก่อน ใช่ไหม ต้องทำให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ใช่
โอ้ นี่ก็ถือว่าได้ประสบการณ์เพียบเลย
ใช่
การทำงานกับแซมคิมเนาะ อ่า มิวสิกวิดีโอเป็นไงบ้างครับมิว
โอ้โฮ
เล่าให้ฟังหน่อย
สนุกมากครับ แล้วก็ดีใจมาก
อืม
ๆ ที่ได้น้องแอนชิลีเนี่ยมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย
อืม อืม
คือน้อง น้องตัวจริงต้องบอกว่าน่ารักมาก ๆ จริง ๆคือเราเห็นใน
ครับ
ในทีวีเขา เขาสวยมากอยู่แล้วแหละแต่พอได้
ครับ
ได้มาเจอกันจริง ๆ ปุ๊บ โอ้โฮ น่ารักมากๆ แล้วเป็นคนที่มี
อืม
energy ตลอดทั้งวันเลยครับผม
อาๆ
เหมือนอยู่ได้ เหมือนอยู่ด้วยแล้วแบบสนุกมีความสุข
อืม อืม แล้วตัวเรื่อง เอ็ม วี เป็นไงบ้าง เรื่องราวใน เอ็ม วี เพลงนี้
เรื่องราวของ เอ็ม วี ใช่ไหมครับ คือด้วยใจความแรกของเพลงจะเล่าถึงประมาณตีสี่ครึ่ง
อืม
แต่ เอ็ม วี เนี้ยเราอยากลองโชว์อีกมุมหนึ่ง ก็คือเราเป็น อ่ะ ถ้าเป็นตอนสี่โมงครึ่ง ตอนสี่โมงเย็นเนี่ย
อา
สี่โมงครึ่งตอนเย็นเนี่ย จะสามารถเล่าอะไรได้บ้าง
ๆ อา
หรืออ่ะคิด อ่ะหลังเลิกเรียน หรือว่าหลังเลิกทำงาน
อา อา
เอ็ม วี ก็เลย อ่ะ งั้นลองเป็นคอนเซปต์ทำงานแล้วกันเป็นหนุ่มออฟฟิศที่ทำงาน
อืม อา
แล้วก็ ขอสาวคนหนึ่งไปเดท
ครับ
แล้วลุ้นว่าจะได้เดทไหม ระหว่างนั้นน่ะเขาจะรู้สึกยังไงบ้างนะ
อืม
กลายเป็นว่าแบบ
อืม ๆ
ทำงานไม่ได้เลยมัวแต่นึกตลอดเวลาว่าแบบโอ๊ยไปเจอเขาอะเออต้องทำยังไงดีเราเป็นเด๋อปะเนี่ยต้องแต่งตัวยังไงไปหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยถูกใส่เข้าไปใน
เออ เดี๋ยวจะต้องไปเดต อะไรอย่างงี้ใช่ไหม? อา อาๆ ๆ ๆๆ
เอ็ม วี
ก็สนุก ๆมิวสิกวิดีโอ
สนุกสนุกครับ
ยอดวิวเป็นไงบ้างล่ะครับ?
ก็นี่ก็จะแตะล้านแล้วครับผมใกล้ๆแล้ว
อืม ก็ถือว่า โอ๊ย กี่วันเอง สี่ วันเอง
ใช่ใช่ก็ขยับมาเรื่อยๆ
ใช่ไหมครับ โอเค อา มิวฝากเพลงนี้กับคุณผู้ฟังชาว Cat Radio หน่อย อ๋อ มิวจะต้องไป Cat Expo ด้วยกับเราใช่ไหม
ใช่ไป Cat Expo ด้วยครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ใช่ใช่ครับ
กุมภาพันธ์ มิวมา Cat Expo กี่ครั้งแล้วเนี่ย?
อันนี้เป็นเป็นรอบเป็นครั้งที่สองครับผมครั้งที่สอง
ครั้งที่ ครั้งที่สอง ครั้งแรกเป็นไงบ้างที่ไปเล่นที่ Cat Expo?
โหยครั้งแรกสนุกมากครับ แต่ว่าก็วันนั้นเจอฝนตก
อืม อา
โอ้โหมันมาก <laughs> กลัวไฟดูดเหมือนกันตอนนั้น
<chuckles> อาๆ
แต่ว่าก็ต้องเหมือนก็ก็มีช่วงที่รอฝนซาด้วยต้องเบรกก่อน
ๆ ที่ต้องเบรกใช่ไหมเราจำได้มีช่วงที่หยุดไป ไปพักหนึ่ง
ใช่แต่แฟนๆคือน่ารักมากเลยทุกคนก็โอ้โหยืนรออยู่นั้นตลอดเวลา
แฟน ๆ ไม่ถอย อื
แล้วก็โอ้โหเต็มที่กับแฟนๆสนุกมากๆเลยครับผม
ม ๆ ๆๆ อา ก็เดี๋ยว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ มิวจะกลับไปเล่นที่ Cat Expo หวังว่าคราวนี้ฝนคงไม่ตกและไฟจะไม่ดับเนาะ
ใช่ครับผมรอลุ้นเลย
โอเคจะได้สนุกกันให้เต็มที่นะครับอ่ะ
ใช่ครับ
มิวฝากเพลงกับคุณผู้ฟังชาว Cat Radio ครับ เพลงใหม่ล่าสุด
ครับผมก็ขอฝากนะครับผมซิงเกิลชื่อว่า Before four thirty She Said นะครับซิงเกิลนี้เนี่ยก็ได้แซมคิมมาทั้ง produce ให้มาเป็น
อืม
vocal director ให้
อืม
แล้วก็มา featuring ภายในเพลงด้วย
อืม
แล้วก็ขอฝาก เอ็ม วี ด้วยนะครับ มีน้องแอนชิลีมาเป็นนางเอกด้วย
อืม
น่ารักมาก ๆจริงๆ
โอเค
ครับผม
เนี๊ยบทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เนี๊ยบทั้งตัวเพลง
ใช่
ติดตามได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมิวศุภศิษฏ์นะครับไปมาที่
โอ้ยขอบคุณมาก
Cat Radio นะครับเราจะฟังเพลงนี้กันครั้งแรกเลยใช่ไหมที่
ๆ เลยครับผม
Cat Radio
โอ้
Before four thirty She Said จากมิวศุภศิษฏ์ครับผม
New Cat.